ำอะไร
ซักผ้า
ซักผ้าใจซักอะไรวันนี้ใจรับผิดชอบซักอะไรครับ
ถุงเท้า
ใจรับผิดชอบซักถุงเท้า
สบายมาก
ดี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 
สบายชิว
พี่จี้ซักอะไรคะ
รับเสื้อนักเรียนกับแมสค่ะ
น้องใจเอาเท้าลงครับนี่พี่จี้กำลังทำอะไรอยู่ลูก
ค่ะ
ขัดเสื้อ
ดูเปียก
ไหนต้องทำยังไงคะ
น้องใกล้ก็เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จแล้ว
แปรงลงสิลูกแปรงลง
ที่หน้า
แปรงลงตามตามตามท่านั่งของตัวเรา
อ่ะพี่จี้น้องเสร็จแล้วนะ
ถ้าอย่างเงี้ยแม่ว่าเอาเอาไม้กระดานนะลูกหันทางด้านฝั่งนี้ดีไหมคะมันได้ถนัดตัวเองอ่ะน้องไปละน้องเสร็จละอ่ะน้องวางบนสวัสดีค่ะพี่น้องไปละอ่ะวางไว้โอเครอตากเอาไปรอตาก
หนูไม่ตากได้ไหมอ่ะ
ไป เอาไปรอตาก
อาบน้ำตรงนี้เลย
โอเค เฮ้ย